ใหม่ Mu-X The Next Peak รุ่น RS สัมผัสความพีคได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับอยู่กับผมณพัฒน์อีซูซุสยามซิตี้นะครับสาขาถนนนราธิวาสวันนี้นะครับพามาชมนะครับ Isuzu Mu-X RS นะครับเป็นชุดแต่ง RS รอบคันนะครับในรุ่น RS นะครับมีมาให้เลือกนะครับเป็น สี่คูณสอง กับ สี่คูณสี่ นะครับในส่วนของราคา สี่คูณสอง นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว สี่คูณสี่ นะครับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแรงม้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ paddle shift ด้วยนะครับผมในส่วนของการตกแต่งที่แต่งจากโรงงานนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับรอบคันของตัวรถนะครับก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันครับไปกันเลยครับ เรามาอยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว Isuzu Mu-X RS นะครับด้านหน้าเลยนะครับที่เห็นเลยเป็นโลโก้ของตัว Isuzu นะครับเป็นสีเงินแบบนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวชุดกันชนด้านหน้าเลยนะครับ
ในส่วนชุดด้านหน้าตัวรถนะครับเป็นชุดกระจังหน้า RS นะครับก็เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบ Piano Black แบบนี้นะครับ ก็มาพร้อมสัญลักษณ์คำว่า RS นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ กระจังนะครับก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับแล้วก็ด้านหน้าตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยนะครับเป็นเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ ก็มาพร้อมระบบความปลอดภัยนะครับดีไซน์หล่อๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับที่เป็นชุด bumper นะครับเป็นสี two-tone นะครับสีดำนะครับ ตรงนี้ก็จะออกเป็นสี metallic หน่อยนะครับ เป็นสีออกเงินๆนะครับ ด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงนะครับสองตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวแข้งกันกระแทกมาด้วยนะครับ จะมีแข้งกันกระแทกมาด้วย เป็นเหล็กนะครับ มาพร้อมการใช้งานเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ สีเป็นสีขาวมุกนะครับ ก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะครับ นะจะมีเมทัลลิกนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ โลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับ
พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ เป็นไฟ Daytime วิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเต็ปไฟเลี้ยวก็จะไปอยู่ตรงชั้นตรงนี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับของตัว Mu-X RS นะครับ ก็จะเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์มีความสวยงามนะครับ ชุดกันชนด้านหน้านะครับ ก็มีดำเงาตัดกับตัวสีขาวมุกนะครับ มีในส่วนของตัวกล้องนะครับตรวจจับนะครับ เตือนการชนด้านหน้าหรือช่วยเบรกด้านหน้าด้วยนะครับ อยู่บน ตัวกระจกด้านหน้านั่นเองนะครับผมด้านหน้านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันครับ มาดูในส่วนของแม็กและยางนะครับของตัว Mu-X RS นะครับก็ดีไซน์สปอร์ตนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับของตัว Mu-X RS เลยนะครับเป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับสเปคยางนะครับ อยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับก็เป็นยางที่เน้นในส่วนของการวิ่งถนนดำเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อเลยนะครับผมในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับเป็นดำเงาแบบนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่ง อาร์ เอส นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวฟินนะครับที่มีโลโก้คำว่า อาร์ เอส นะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับให้กับตัวรถเลยนะครับ
กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวกระจกนะครับก็เป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้ก็จะเป็นดำด้านนะครับ มาพร้อมนะครับ ตัวกล้องนะครับที่ติดอยู่ตัวปลายกระจกนะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลนส์กระจกนะครับ ก็จะมีในส่วนของการ เตือนจุดอับด้านข้างด้วยนะครับ มาพร้อมระบบความปลอดภัยเลยนะครับ
ในรุ่น Mu-X RS นะครับก็จะเป็นหลังคาดำนะครับมาพร้อมนะครับตัวคิ้วขอบหลังคานะครับแบบแนบนะครับเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับนะครับของตัว Mu-X RS นะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมระบบสัมผัสนะครับเพื่อการเปิดประตูได้ง่าย และก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับบันไดด้านข้างนะครับดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับในส่วนของด้านท้ายรถนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับรมดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ ตัวแก๊ปด้านท้ายรถนะครับ หรือสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็จะมีไฟเบรกตรงที่ สาม ด้วยนะครับ ฝาท้ายนะครับของตัว MU-X RS นะครับก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็สามารถนะครับเปิดนะครับจากปุ่มกดก็ได้ด้วยนะครับ หรือเปิดจากรีโมทนะครับ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านภายในตัวรถนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นเบาะสเต็ปพับแบบเรียบแบบนี้นะครับ ก็เวลา เดินทางไกลนะครับ ก็สามารถนะครับใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับผมเซ็นเซอร์ท้ายรถนะครับของตัว Mu-X RS นะครับก็มีมาให้ทั้งหมด หก จุดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเตือนกันชนด้านท้ายรถนะครับ ก็มีมาด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวกันชนด้านท้ายนะครับ หรือเรียกว่าเป็นตัวชุดแต่ง RS นะครับ ก็มีความสปอร์ตนะครับของตัวรถเลยนะครับ เรามาดูภายในตัวรถของตัว Mu-X RS กันนะครับ ว่ามีความหรูหราขนาดไหนนะครับ ผมเข้าไปดูกันเลยนะครับ พอในส่วนของตัว Mu-X RS นะครับคอนโซลนะครับดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ เป็นเน้นในส่วนของตัวโทนดำเป็นหลักนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับของตัว Mu-X RS นะครับเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นเบรกเบรกมือไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ลงทางลาดชันนะครับ หรือว่าเป็นระบบออโต้โฮนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Parking Sensor ก็มีมาพร้อม แล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็น Type C นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานนะครับ แอร์ก็เป็น แอร์ Auto นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยในรุ่นของตัว RS นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ ในรุ่น RS นะครับ ก็ใน Mu-X RS ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ หุ้มหนังนะครับ เดินด้ายสีเทาแบบนี้นะครับ มาพร้อมพวงมาลัยนะครับ Paddle Shift นะครับ สามารถนะครับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ บวกลบได้ทันใจนะครับ เป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ เจ็ด นิ้วนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ปรับได้นะครับสี่ทิศทางนะครับ ตามสรีระนะครับของผู้ขับขี่เลยนะครับผม ในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับ ก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถนะครับเปิดปิดได้นะครับ เบาะหนังนะครับที่เป็น bucket seat แบบนี้นะครับโอบกระชับนะครับ ในเวลาการขับขี่นะครับทำให้มีความมั่นใจในการขับขี่ แล้วก็มีความสปอร์ตด้วยนะครับ เดินด้ายสีเขียวแบบนี้นะครับ ปักคำว่า RS นะครับ เพิ่มความสปอร์ตและโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของที่วางแก้วนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ ของตัวรุ่น RS นะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ ให้กุญแจเป็น Immobilizer นะครับ แบบบลูทูธด้วยนะครับ มาทั้งหมด สอง ดอกแบบนี้นะครับ
เรามาดูในส่วนระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับของ Mu-X RS นะครับ ระบบ เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วตรงทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลน ระบบแจ้งเตือนการขับออกนอกเลน และถุงลมนิรภัยมีมาทั้งหมด หก ลูกนะครับในรถ Mu-X RS นะครับผม จากการพาชมรอบคันนะครับของตัวรถ Mu-X RS นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับหรือว่าจะนัดทดลองขับได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับฝากช่อง YouTube ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Ford Pro ดีป้ายแดง by ณภัทรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมณภัทรสยามซิตี้นะครับสาขานาราธิวาสสาทรนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Turn to page three hundred ninety-four.